มีอาการปวดหลังค่ะอาจารย์
อืมก้ม
แล้วก็เวลาก้ม ได้แค่นี้ค่ะ ก้มแล้วปวด
อืม อืม
แล้วก็ที่เล็บก็ปวดค่ะ
แล้วก็ปวดรอบรอบ
ใช่ค่ะ รอบรอบเอว
รอบหลังรอบหลัง ทีนี้เวลานอนหงายแล้วเราก็จะลุกไม่ค่อยขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เออ อ่ะทีนี้วิธีแก้ สมมุติว่าเราอ่ะเจอคนที่มีอาการอย่างนี้ ด้วยถ้าเรานวดเขาทั้งตัวแล้วเขายังมีอาการอย่างนี้เราก็จะมีวิธีแก้ แต่ถ้าสมมุติว่าเขาเข้ามาบอกเราอย่างนี้และเรายังไม่ได้นวดเลยเพราะไม่มีเวลานวดเราสามารถที่จะ ผ่อนคลายให้เขาได้โดยที่ยังไม่ต้องนวดก็ได้เขาจะรู้สึกดีขึ้นนอน
ขอหมอนหน่อย
หมอหมอ ลูกค้าส่วนมากที่นอนหงายอย่างเงี้ยนะ เวลาที่เขาปวดหลังมากๆเขาจะลุกไม่ขึ้นเลย เราก็อาจจะจับขาเขาไขว้มาอย่างนี้เนาะ แต่ทุกทีท่าที่เราเรียนกันจะเป็นอย่างนี้ถูกไหมเราไม่ต้องทำแล้ว เราจะจับอย่างนี้ใช้ศอกวาง วางอย่างนี้ไป วางแล้วพยายามดัน ตรงนี้เราจะไม่ลงน้ำหนักเยอะ เพราะถ้าลงเยอะเขาจะเจ็บ สมมติเราลงเยอะ เห็นไหมหน้าเขาเจ็บเลยเห็นไหมแต่ถ้าเราลงพอประมาณอย่างนี้ปุ๊บ เขาจะสบายนะคะ อ่าพอสมมติเขาลงอย่างนี้ได้ปุ๊บเราจะมาลงช่วงนี้แหละ เนี่ยดัน เนี่ยเห็นไหม ใช้ท่อนแขนแต่ไม่ใช่ท่อนแขนเลยมันจะกึ่งสี่สิบห้าองศาเนาะ ตรงนี้เราไม่ได้กดเยอะแต่ตรงนี้เราจะผลักเข้าไป ตึงไหมคะ เลื่อนได้อีก โอเค เราทำไปเรื่อยๆตรงนี้ตรงนี้ถ้าเราวางปุ๊บเรารู้สึกว่าเจอกระดูกเราจะไม่กดเขาแรงเราจะขยับ มันได้หมดเลยนะเราจะผลักเข้าไปอย่างนี้ รู้สึก ตึงดูหน้าดูหน้าลูกค้าด้วยมาดูหน้าลูกค้าด้วยว่าตึงขนาดไหน อ่าพอปล่อย รู้สึกโล่งไหมคะ
อืม
เออแล้วเราก็จะทำแบบเมื่อกี้อีกครับอ่าท่าอีกข้างหนึ่งแบบเดียวกัน ต้องทำไหมคะ
ไม่ต้องก็ได้ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวทำให้เขาหน่อยนะเผื่อเขาจะบอกโอ้ยสบาย
เดิน เดิน ขากระเพกเบาข้างหนึ่ง
<laughs> เดินขากระเพกเบาข้างนะคะ อืมอ่าเราจะตั้งขาขึ้นมา เห็นไหมดูมือดิ มือก็จะกดอย่างนี้
ยืดได้เท่าลูกค้าไหวใช่ไหม
ยืดได้เท่าที่ลูกค้าไหว แต่แรกๆอ่ะถ้าเขายืดไม่อย่างนี้ไม่ได้เราก็ผลักนิดเดียวแต่ค้างไว้เนาะพอค้างไว้เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มค่อยๆ เพิ่มเพิ่มระดับความตึงโดยที่เราไม่ได้บอกลูกค้าหรอกแต่เราจะรู้ด้วยตัวเราเองว่าอ๋อลูกค้าเขาได้คลายแหละ
สบาย
เป็นไงคะสบายไหมคะลูกค้า
สบายค่ะ ขอบคุณคะ
<laughs> โอ่เค นะหวังว่าคลิปนี้คงจะทำให้หลายๆคนนำไปใช้ประโยชน์ได้เยอะขึ้น ยิ่งเป็นหมอนวดเนี่ยท่านี้ควรฝึกให้ดีแต่ต้องฝึกให้ดีนะอย่าลงมือหนัก ลูกค้าจะบาดเจ็บ โอเคจ้า